สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆทำง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะผัดมะเขือเปราะกับหมูสับค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียงพี่กาญจน์อาจจะแหบๆไปหน่อยนะเพราะพี่กาญจน์เป็นหวัดแต่พี่กาญจน์กลัวเพื่อนๆขาดชมคลิปของพี่กาญจน์พี่กาญจน์ก็เลยจัด หนักเลยค่ะ พี่กาญจน์ได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆแล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีนะคะมะเขือเปราะ500 กรัมนะคะ เราก็หั่นเป็นแว่นๆเนาะ หมูสับนะคะ200 กรัมค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ใบโหระพานะคะ ประมาณ1ถ้วยค่ะ กระเทียมจีนนะคะ1หัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ พริกขี้หนูแห้งนะคะ ประมาณสัก20 เม็ดนะคะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะตัดด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชา เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะผัดมะเขือเปราะหมูสับของเราก็มีเพียงแค่นี้เองค่ะ เมนูง่ายๆแต่รับรองว่าอร่อยมาก ต่อมานะคะ เราก็เอาครกมาเลยค่ะ จัดการนะคะ เอากระเทียมจีนใส่ครกนะคะ แล้วก็ตำนะคะ พอแหลกได้ที่ พอแหลกสักนิดสักหน่อยเราก็ใส่เลยค่ะ พริกแห้งพริกขี้หนูแห้งของเราเนี่ยค่ะ ตำนะคะไม่ต้องตำละเอียดนะคะ เอาแค่พอแหลกพอ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะนะคะ ประมาณสัก 4-5 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเดือดได้ที่เราก็เอา พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อครู่นะคะ ลงผัดให้สุกหอมนะคะ ตามด้วยนะคะ หมูสับค่ะ ใส่ลงไปเลย พอแห้งเห็นไหมคะ เราก็เอาน้ำสะอาดของเราเนี่ยใส่ไปในครกที่เราตำพริกไว้เมื่อครู่นะคะ คั่วๆสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไป จัดการผัดต่ออีกสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ มะเขือนะคะเวลาเราหั่นเนี่ยให้แช่กับน้ำเกลือนะคะเขาจะได้ไม่ดำ คือจะลดความดำลงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เมนูง่ายๆนะคะ อร่อยได้ทั้งบ้าน ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเขาเรียกว่าเมนูเคลียร์ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ พอสุกได้ที่นะคะ สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบโหระพา แต่ตอนนี้รอให้มะเขือเขาสุกก่อนนะคะ มะเขือเวลาเราได้มะเขืออ่อนๆมาแล้วก็ฟ้านบางๆนะคะพี่การ เหมือนตัวอย่างที่พี่การทำให้ดูนะคะ สุกได้ที่แล้วก็ใส่นะคะ ใบโหระพานะคะ ผัดต่ออีกสักครู่นะคะ ให้ใบโหระพาเขาสลบก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย ทานแบบกรุบกรอบกรุบกรอบนะคะเพื่อนๆ อร่อยสุดฟินเห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟสิคะจะรออะไร ของอร่อยแบบนี้ต้องจัดค่ะต้องจัด บอกสมาชิกที่บ้าน ตักข้าวสวยรอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห น่าทานสุดๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดมะเขือเปราะหมูสับของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ